เราได้โอกาสเกิดในจักรวาลมนุษย์ เพื่อรักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของตัวตนของเรา คือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดทำกิเลส ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ด้วยตัวของเราเอง พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา อดทน เพื่อรักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติอยู่ตลอดเวลา ทำให้กระแสธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ในตำแหน่งแกนกลาง ร่างกายของเรา ไหลเวียนเป็นปกติ ขยาย ขอบเขต กว้างขวาง ลุกเข้าหา ทำกิเลส ที่อยู่ด้านนอกของแกนกลางเส้นทางสายกลาง ในตัวของเรา การหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นการรุกเข้าหาธรรมกิเลส โดยการ เดินทาง ของกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรจากตำแหน่งละเอียดสุด ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไปอย่างตำแหน่งหยาบสุด ซึ่งเป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นทานศีล สมาธิ ที่ปกติ ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร พัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลารับกับ การพัฒนาตัวเองใหม่ๆของธรรมกิเลส เพื่อให้สามารถ รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้ง่ายอย่างสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อเปลี่ยน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เราจึงอดทน รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา เพื่อ ให้ ตัวตนที่แท้จริงของเรา ดำรงอยู่ ขยายขอบเขตเพิ่มจำนวนปริมาณ รุกเข้าหา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร เพื่อยุติสงครามการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ทำกิเลส ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ สร้างโครงสร้างกทมขอ ไม่มีทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ปิดบังหลอกลวง ไม่ให้ รับรู้ ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร นำเสนอยั่วยวน ด้วยกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ ให้คนสัตว์สิ่งของ รับกิเลส ไหลเวียนอยู่ในตัว ทำให้เกิด การหลอกลวงว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกัน บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เกิดเป็นภัยพิบัติ ทำลายปัจจัยสี่ ที่เกิดจากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หลอกลวงสร้างปัจจัยสี่ที่เป็นของปลอม ที่เกิดขึ้นจาก ทำกิเลส โลภโกรธหลง ที่นำเสนอ ให้รับกิเลสเข้าไปอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่น กิเลส ซึ่งอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่หลอกลวงว่าเป็นสมบัติ ที่เป็นวิบัติ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรามักน้อยสันโดษ ไม่อยากได้ไม่อยากมี อยากเป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เศร้าหมอง ทุกข์ระทม เป็นผู้ที่ขาดจากความเป็นตัวตน ที่แท้จริงของตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเอง ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในตัวของเรา ที่ยึดพื้นที่ ตั้งแต่กิเลสได้รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ในยุค ที่ กิเลส ขยายขอบเขต ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มีขนาดเล็ก ลงกว่า ที่เคยเป็น กิเลสยึดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ยึดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไปเป็นของธรรมกิเลส สร้างนิพพานธรรมกิเลส ให้มีขนาดใหญ่กว่านิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร กิเลส ที่ยังมีอยู่ในตัวของเรา พัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ละเอียด ไม่ให้เรารู้ เราจึง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษารวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากธรรมทั้งหมดจากธรรมกิเลส ที่ถูกดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ระยะทางของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ห่างจาก ธรรมกิเลส ที่อยู่ ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ห่างมากขึ้น ความละเอียดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มีความละเอียดมากขึ้น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่มีจำนวนมีปริมาณ ที่เพิ่มขึ้นใหม่ๆที่เกิดจาก การพัฒนาปรับปรุง ธรรมกิเลสให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทำให้ระยะทาง ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ห่างจากธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาในท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มากขึ้น ความละเอียดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรมากขึ้น สร้างธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆที่มีความละเอียดมากขึ้นไปเรื่อยๆรู้เห็น ธรรมกิเลสที่ละเอียด ที่หยาบ มากขึ้นไปเรื่อยๆสามารถเปลี่ยนธรรมกิเลส ที่อยู่ในส่วนละเอียดส่วนหยาบของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ได้มากอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆตามความละเอียดของการหยุด เป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทน หยุดเป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง รักษารวบรวมธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร กิเลสที่มีอยู่ ในตัวของเรา เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้ดึงดูดบ่อเกิดณศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรที่อยู่ในตัวของเรา ให้ทำกิเลสเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่าง สมบูรณ์ เมื่อรวบรวม เดินทางไหลเวียน เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ร่างกายของเรา ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา ให้ประคับประคองซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ไม่เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ให้ทำร้ายตัวเองทำร้ายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้ ชีวิตดำรงอยู่ได้ ในปี พุทธศักราช 2,500 ปี กิเลสหลอกลวงคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ให้ทำร้ายตัวเอง ทำร้าย คนสัตว์สิ่งของซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้เกิด เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นของปลอม ที่กิเลสได้ตั้งผังสำเร็จขึ้น เพื่อให้กิเลส ได้ใช้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ตั้งผังสำเร็จ ไหลเวียนรุกเข้าหา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทานศีลสมาธิ ไม่รู้จัก ทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้ยอม เป็นทาสรับใช้กิเลส รับกิเลสเข้ามาอยู่ในตัว สร้าง เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานเป็นคนพาล อยู่รวมกัน เป็นชุมชนสังคมของคนพาล ที่ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีการไหลเวียน ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ในตัวอย่างเป็นปกติ กิเลสหลอกลวง ปิดบัง ยั่วยวน ให้ทำงานรับใช้กิเลส ไม่ให้มีเวลา ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ยั่วยวนหลอกลวงให้อยากได้อยากมีอยากเป็น ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ตั้งขึ้น อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ปิดบังไม่ให้รู้ว่า โอกาสในการได้เกิดมาในจักรวาลมนุษย์ เพื่อรักษารวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ในการรุกเข้าหาธรรมกิเลส เปลี่ยนธรรมกิเลสให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดเป็นชาวศิวิไล เกิดเป็นชุมชนสังคมประเทศชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร กิเลสปิดบัง ไม่ให้รู้ ไม่ให้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของตนเอง ไม่ให้รู้ ตัวตนที่แท้จริงของตนเอง คนสัตว์สิ่งของบางส่วน จึงไม่รู้จักพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย ไม่รู้จักคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตัวตนที่แท้จริงเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ทำรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ร่างกาย ที่เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ถูกสร้างไว้ในแต่ละจักรวาล ประกอบขึ้น ด้วยธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ รวมกันอยู่ เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริง ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ใช้ในการเดินทางไหลเวียน รุกเข้าหา ธรรมกิเลส พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ตัวตนที่แท้จริงของท่าน คือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เดินทางไหลเวียน ไปทั่วทุกที่ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด อยู่ใน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เราจึง รับรู้ อย่างละเอียด ถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง จากการสังเกตอย่างละเอียดถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่อยู่ณตำแหน่งแกนกลาง ของเส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อยู่ในตำแหน่งรวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ตัวตนที่แท้จริง ของครูบาอาจารย์ของเรา เป็นตำแหน่ง ตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งเกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นพลังงาน เครื่องจักร ละเอียด ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้เรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา ของครูบาอาจารย์ของเราทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆกับท่านตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันท